สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนกรกฎานี้นะพึงระวังอะไรกันบ้าง มาเปิดไพ่ดูกันนะครับเรื่องแรกเขาบอกอะไร เขาบอกในเดือนนี้เนี่ยชาวเมถุนเนี่ยให้ระวังในเรื่องของใจร้อนนะครับ ถ้าดูกันตามนี่เอ้ยระวังที่จะโดนน้ำลวกน้ำร้อนก็นี่ก็ถือว่าได้นะแต่เขาบอกว่าถ้าจริงๆเนี่ยมันเหมือนว่าใจเราเนี่ยนะที่มันร้อนนะที่มันเหมือนแบบมันหุนหันพลันแล่นเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับในชีวิตเนาะในเดือนกรกฎานี้นะครับถัดมาเห็นไหม นี่เดี๋ยวมาวิเคราะห์กันบอกว่าบางทีเนี่ยในเรื่องของการเงินเนี่ยนะทำอะไรอย่าใจร้อนนะครับแล้วก็อย่าแบบหุนหันพลันแล่นนะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะสูญเสียในเรื่องของเงินทองนะหรือว่าเงินก้อนได้นะครับ ถัดมานะสุดท้ายเขาบอกว่าอะไรบางทีเนี่ยในเดือนนี้เนี่ยมันเหมือนมันโลเลนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอะไรที่ว่ามันเกี่ยวกับเงินมันเกี่ยวกับการตัดสินใจอย่าใจร้อนนะครับนะคีย์หลักสำคัญของเดือนนี้เนี่ยมันเหมือนแบบถ้าเราใจร้อนเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ พังสูงนะครับสำหรับชาวเมถุนเนาะยังไงเนี่ยก็ ขอให้ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะครับนะในเรื่องของอารมณ์นะเรื่องของเงินทองนะครับ